ใช่ค่ะ คลิปนี้ทำให้แม่เสียน้ำตาจริงๆ แล้วก็เสียเสียหนักมากด้วย ขออนุญาตพากย์เสียงลงไปในคลิปนะคะพี่วิวคลิปนี้เราจะไม่บอกทุกคนนะคะว่าชาวเวทที่ทำคลิปมาคือพี่วิว
คลิป
รับรองเลยพี่วิวไม่มีใครรู้ถามว่าพี่เขาก็แค่รีวิวปฏิทินทำไมจะต้องร้องไห้เสียน้ำตาด้วย
ทำ
ใครที่มีปฏิทินลองหยิบมาดูไปพร้อมๆกันนะ คือตอนเราทำปฏิทินอะเราก็อิงจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
นะ
ซึ่งเราใส่ไว้ในคลิปใน TikTok ใช่ปะแล้วเราก็วาดเรื่องราวต่างๆ ลงไปในปฏิทินโดยที่มีกิมมิคต่างๆแล้วมันซ่อนอยู่ในนั้น
โดย
ซึ่งเราก็ไม่ได้บอกหรอกว่าเราใช้คลิปไหนอ้างอิง แต่คือพี่วิวอะทำรีวิวแบบนี้มาให้อะคือดูก็รู้แล้วอะเสียงอุ้ยเลยกูเอาใหม่ take two คือเขาทำปฏิทินที่แบบรีวิวมาละเอียด แล้วรู้ด้วยว่าเราใช้คลิปไหน นั่นคือแปลว่าเขาอะดูทุกๆคลิปแล้วทำปฏิคือทำรีวิวมาให้อีกอะมันแบบ มันซาบซึ้งซาบซึ้งแม่มากๆเลยค่ะ สุดท้ายละพูดไม่ออก <laughs> ก็คือแบบไม่อยากเชื่อว่าจะมีคนเอ็นดูเวทขนาดนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดู ขอบคุณพี่วิวที่ทำรีวิวให้ขนาดนี้รักและเอ็นดูแบบ พวกเราขนาดนี้ขอบคุณจริงๆค่ะเราจะไม่สัญญานะคะว่าเราจะขาวอย่างนี้ตลอดไปเราสัญญาว่าเราจะขอกินอกไก่จากทุกคนตลอดไป
เรา แต่เรา